ไปในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตกันบ้างค่ะ ซึ่งภูเก็ตของเรานะคะก็เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมค่ะในเรื่องของการที่จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ค่ะ ทางด้านของอปทนะคะหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ออกมาแสดงพลังว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าภาพค่ะ ที่ศาลากลางหลังใหม่จังหวัดภูเก็ตนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบเก้า แห่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ รวมตัวกันค่ะเพื่อที่จะแสดงพลังยืนยันถึงความพร้อมในการที่จังหวัดภูเก็ตเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Specialist Expo สองพันยี่สิบแปด พร้อมทั้งยื่นหนังสือรายงานความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดงาน ภายใต้ชื่องาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมบทบาทของประเทศไทยและจังหวัดภูเก็ตให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และเป็นจุดหมายสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก นับเป็นความภูมิใจของคนในจังหวัดภูเก็ตและคนไทยทุกคนด้วยค่ะ ผ่านทางนายอำนวยพินสุวรรณและนายอานุภาพรอดขวัญยอดระบำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะ หลังจากที่มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมของผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยให้ยกเลิกการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Specialist Expo สองพันยี่สิบแปด ค่ะ นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะคะ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดภูเก็ตค่ะมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะส่งสารนี้ล่ะค่ะไปยังรัฐบาลและคนทั้งประเทศให้เห็นถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดงานที่จังหวัดภูเก็ต ขณะที่นางธนพรองค์สันติภาพนายกเทศมนตรีตำบลฉลองก็กล่าวด้วยนะคะว่าการรวมกันของผู้บริหารและสมาชิกของทั้ง สิบเก้า ท้องถิ่นแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการสนับสนุนจังหวัดภูเก็ตให้เป็นเจ้าภาพส่งเสียงไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองให้ได้เห็นถึงความสำคัญของจังหวัดภูเก็ตเพราะเราก็มีความพร้อมในทุกด้านค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จริงๆแล้วทางท้องถิ่นเขามาแสดงให้เห็นว่า ทางท้องถิ่นเนี่ย ในนามของผู้แทนของภาคประชาชน จังหวัดภูเก็ตเราแสดงให้ออกให้เห็นว่าจังหวัดภูเก็ตเรามีความพร้อมที่จะร่วมกันจัดงานเอ็กโปงานใหญ่ แล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งตั้งท่านผู้ว่าท่านก็เน้นย้ำให้ทุกท้องถิ่นเนี่ยกลับไปดูในพื้นที่ของตัวเอง ว่าส่วนไหนที่ยังเป็นปัญหาอยู่บ้าง จุดอ่อนอยู่ตรงไหนในเรื่องของการรายงานผลเป็นยังไงเรื่องของการดำเนินการเป็นอย่างไร ก็จะจะได้มา ทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ผมถือว่าวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาสในเรื่องของการที่จะมาช่วยกันครับ
ในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง และก็อบททั้งหมด สิบเก้า แห่งนะคะ รวมทั้งอบจด้วย ทุกท่านเห็นแล้วว่าเราพร้อมจริงๆ เพราะว่าแค่บอก แค่รู้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนภูเก็ตเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นเราทุกที่นะคะในฐานะตัวแทนของแต่ละพื้นที่อยู่แล้ว วันนี้เรามารวมพลังกัน มาสร้างพลังให้ชาวโลกคนทั่วโลกทั้งประเทศเราด้วยนะคะ ให้ได้รับรู้รับทราบพร้อมกันว่าภูเก็ตเราพร้อมจริงๆ ที่จะเป็นเจ้าภาพภูเก็ตเอ็กโปค่ะ